ครับครับสวัสดีพี่น้อง FC ครับ อยากขับรถอยู่เนาะมื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องเฮานะเดินทางนะครับ ตามตัวเลขรัฐบาลไทยนะครับ ครับศิษย์ปู่ยางคำนะครับหลวงพี่นะครับศิษย์ปู่ยางคำนะครับ ครับเพิ่นโทรบอกให้แอดเดินทางไปด่วนเนาะครับเนาะ ครับตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะครับเพิ่นสิปล่อยมื้อนี้เนาะครับเนาะ ครับสิปล่อย ตัวเลขนะครับของท่านอาจารย์เนาะครับเนาะ ศิษย์ปู่ยางคำนะครับเพิ่นสิไปเอาอยู่ไสนะครับพี่น้องซี่เราแอดพาเดินทาง ครับเดินทางไปมื้อนี้ก็ <coughs> ปลอดภัยนะครับพี่น้องซี่ ฝนเริ่มซาออกแล้วนะครับเนาะบ่มีฝนนะครับมื้อนี้ฟ้าแจ่ม ครับ สายมาฟ้าแจ่มนะครับพี่น้องซี่ แต่ก็บ่แน่อาจจะตกอีกเนาะครับเนาะ ครับศิษย์ปู่ยางคำนะครับพี่น้อง ครับสิพาพี่น้องเขาเดินทาง ติดตามให้ดีเด้อพี่น้องซี่ ครับผู้ใดเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ครับจะได้เห็นคลิปเวลาแอด ลงด่วนๆเนาะครับเนาะ ไปพี่น้องซี่เดินทาง ไปพี่น้องซี่พอกันอยู่ วัดนะครับหลวงพี่ศิษย์ปู่ยางคำเนาะครับเนาะ ครับ จุดหมายปลายทางนะครับ หลวงพี่เอนะครับศิษย์ปู่ยางคำ ไปพี่น้องซี่รอติดตามนำกันเนาะ ครับพี่น้อง FC ครับแอดเดินทางมาฮอดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะ ครับ หลวงพี่ศิษย์ปู่ยางคำนะครับ ครับเมื่อนี้เพิ่นอยู่วัดอยู่นะครับพี่น้อง FC แอดได้เดินทางมาเอาอยู่ถึงทีเลยเนาะครับเนาะ เอาไปเข้าไปหาหลวงพี่นำกันนะครับพี่น้อง FC
นั่นแหละเวสสุวรรณที่ผมสร้าง
โอ้นี่เตียนที่หลวงพี่สร้างขึ้นมา
ของผมเวสสุวรรณครูนี่แหละ
คู่นี่เห็นบ่หลวงพี่
เนี่ยส้มศิษย์ปู่ยางคำเอาร่วมเงิน
เอา นี่ละ พี่น้อง FC ครับ นี่คือ หลวงพี่นะครับศิษย์ปู่ยางคำเพิ่นสร้างองค์ ปู่เวสสุวรรณนะครับเนาะนี่ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ครับทั้งสอง องค์นะครับเนาะเวสสุวรรณนะครับเพิ่นสร้างขึ้นมาเพิ่นโชคมัน FC ของเพิ่นมาร่วมสร้างนำนะครับพี่น้องเฮา ครับเข้าไปหาหลวงพี่นำกันนะครับพี่น้อง FC เอาอยู่ถ่ายรถให้หลวงพี่ ครับนมัสการครับหลวงพี่
ครับผม
นี่ผลงานเก่าเนาะ
73
ป้าดตัว73เลขออก37ดิเนาะ
ครับ37ล่าง
เด่น7ป้าดเด่น7ตัวเด่นเข้าตัวเด่นตัวเด่นพร้อม ครับหลวงพี่เพิ่นให้75 73 72แม่นบ่แม่นบ่ครับ
ครับ ใน3คู่
โอ้ยเลขออก62นี่เห็นบ่
ครับเก็บ
ครับพี่น้องครับ
แต้มเดียว
ครับถือว่าแต้มเดียวนะครับ72หลวงพี่ก็ให้นะครับ92ก็ให้หลวงพี่ก็น่าจะกลับหัวให้แล้วเนาะ เอางวดนี้หลวงพี่นะครับ ตามต่อกันรอบงวดประจำวันที่1 ตุลานะครับ ไปพี่น้อง FC ครับตามหลวงพี่เข้าไปนะครับ ครับไปศาลปู่ยังอันหลวงพี่
นี่นะผู้ย่างค่ำ
ปู่ยังค่ำนี่บ่ครับ
นี่ที่มาของสิทธิ์ผู้ย่างค่ำ
โอ้ที่มาที่ไปที่มาของศิษย์ปู่ยังค่ำเนาะ ปาดมีตัวต้นย่างไงตัวนี้หลวงพี่ อายุบ่100 200 ปีแล้วบ่นี่ ครับเพิ่นปล่อยตัวเลขแนวทางยามใดนะครับ พี่น้องที่เพิ่นจะมา เป่าปูไว้เนาะครับเนาะปู พอเพิ่นเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่
มา
หัวปูนี่เนาะครับ
สร้างวัดนี่แหละ นี่ก็ผลงานหนึ่งพุทธาให้วัดหมด 35,000
โอ้ เงินไอ้ที่พี่น้อง FC ส่งมานำเพิ่นมาซอยขุดสาหั่นบ่หลวงพี่
มีผลงานหนึ่งดีกัน
โอ้ขุดสานี่ในวัดนี่เนาะ
ว่า
ป๊าดกกย่างไงพี่น้อง ต้นย่างไง บ่แม่นต้นตะเคียนเด้อพี่น้อง ครับ ปื๊ดโต สามคนจังไห้หุ่ม เห็นหน้าที่รีเลยพี่น้อง สูงไงนะครับเนาะ ตามหลวงพี่เข้าไปครับ โอ้จะเป็นต้นป่าย่างเลยต้นนี้ วัดป่ายาง ป้าตัวพี่น้องสิ ครับหลวงพี่เพิ่น จุดพิธีขอ ปูนะครับเนาะพี่น้องซี่
นี่กับบูรณะไม่ล่าสุดนี่
อันนี้เฮ็ดขึ้นไหมบ่อันหลวงพี่นี่
ไม่นี่ ครับเฮ็ดไม่นี่ เฮ็ดตั้งปี66พัน ถ้าซื้อมันบริจาคเขา
โอ้นี่บ่ไล่ซื้อ
หมดหมื่นกว่า
โอ้นี่พี่น้อง ไล่ซื้อที่ หลวงพี่เพิ่นผ้า ญาติธรรมของเพิ่นเนาะครับ FC ของเพิ่นมา สร้างหอปู่ใหม่เพราะว่าโชคหมานก็เลย
เมื่อกี้มันหลังหน่อยหลัง4ต้นหนึ่งเสา6ต้น
โอ้ โอ้ย
มือขวามือ
สมุนเล่าไหมว่าเป็นไงเถอะ ครับพี่น้องซี่มาเบิ่งอยู่ คนมาบนไว้เนาะครับเนาะอยาก มาบนไว้นะครับพี่น้องซี่ก็ บ่แม่นหน่อยๆเนาะครับผาเจ็ดสีเพราะว่า ครับพี่น้องเดี๋ยวอยากจะซูมเบิ่งใกล้ๆให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อ๋อตัว หาคนโอบเด้อพี่น้องซี่ต้นย่างใหญ่ต้นนี้ ห้าคนโอบ หาพี่น้องซี่ครับมาเบิ่งแนวทางของหลวงพี่เนาะครับเนาะ ครับเพิ่นเฮ็ดไว้ เขียนไว้นะครับเดี๋ยวจังค่อยสิเอามาอ่านให้พี่น้องเฮาเบิ่ง หลวงพี่ไป
เขียนเลย
งวดประจำวันที่1 ตุลา ครับพี่น้องซี่
1 ตุลาเนาะ
ครับ
รัฐบาลไทย ปู่ยางคำ7 1
โอ้โห เสียงงามไหม เอาพี่น้อง FC บ่แม่นเสียงหยังเด้อนะครับ เพราะว่าเพิ่นตัดกิ่งไม้ออกจากวัด
มันพายุเข้า
ครับพายุเข้าต้นไม้โค่นครับพี่น้อง FC ต้นไม้ใหญ่โค่น โอ้ยเสียง ยุ่งบัดนี้ พี่น้อง FC ครับให้หลวงพี่เพิ่นเขียนแล้วกันเนาะจังค่อย แคปหน้าจอไปนำกันนะครับ ดินเอี่ยมน้ำเนาะหลวงพี่มันได้โคนเนาะ
มันเหมือน คุ้มมึงเนี่ย
ครับน้ำแช่เหงาไหม
อ่ะ
ครับเบิ้งสมุนเราเนี่ยอาราคาเราหลวงพี่ ป้าดตัวใหญ่เลยหลวงพี่ ครับเนี่ยครับเนี่ย เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอนะครับรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่1 ตุลาคม 2567ครับ สิทธิ์ปู่ยางคำนะครับปล่อยออกมาแล้วนะครับเด่นที่5รอง7นะครับ
จับคู่57
โอ้ย57 05 59 บ่เป็นตออกเล่าบ่หลวงพี่
05 59ครับผม
<laughs> แต่เก่ามาเล่ากับไทยมากันนี่เนาะ
มากัน
ครับพี่น้อง FC ครับ ตัวร่องก็มี07 78 71นะครับระหว่าง74กับ15นะครับเลข3ตัวนะครับหลวงพี่เพิ่นปล่อยให้ก็คือ875 157 405เอาให้โชคดีเด้อหลวงพี่ ครับให้พี่น้อง FC ทั่วโลกโชคมันไปนำกันคือเก่างวดนี้ ครับพี่น้องที่เขามาใหม่นะครับยังพันเห็นผลงาน ของหลวงพี่เนาะครับเนาะเพราะว่า
โอ้คนนี้เขา
FC ใหม่เขามานี่อาจจะพันเห็นครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้เห็นคลิปด่วนๆ ของแอดเนาะครับเนาะ เวลาแอดลงนะครับแนวทางใหม่ๆด่วนๆป๊าดตัวอารักขาหลวงพี่ไหม พันยังเลยหลวงพี่
ไอ้ล็อกไว้เลยครับ
โอ้ล็อกไว้เลย
ล็อกไว้เลย
ป๊าดตัว ครับกลับขอบพระคุณครับหลวงพี่บัดนี้ พา FC ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่แล้วครับโชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอาเหลืองลงอีก